สวัสดีค่ะ วันนี้หิมะละลายหมดแล้ว เย้ ลมทะเลแรงๆนะคะ คลื่นลมแรงๆ แล้วเมื่อคืนก็มีฝนตก ตอนนี้หิมะละลายหมดแล้วค่ะ เห็นหญ้าเขียวชอุ่มแล้วนะคะ สนามหญ้าหน้าบ้านเขียวชอุ่มแล้วค่ะ รอวันที่ 31 นะคะ วันที่ 31 จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ทุกๆปีจะมีลานตรงนี้ค่ะ ลานหน้าบ้านตรงนี้นะคะ จะมีเด็กวัยรุ่นแล้วก็เพื่อนบ้านมาจุดพลุตรงนี้นะคะ หวังว่าปีนี้ก็จะมีอีกนะคะ เดี๋ยววันที่ 31 ช่วงกลางคืนจะมาลุ้นดูนะคะ ว่าจะมีใครมาจุดพลุหน้าบ้านเหมือนทุกๆปีหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายทำให้ดูนะคะ มาฉลองการส่งท้ายปีเก่าของเราคนไกลบ้านกับพวกเพื่อนบ้านนะคะ ถ้าเขามาจุดพลุแถวนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายทำคลิปให้รับชมกันนะคะ วันนี้มาถ่ายคลิปให้ชมค่ะ หิมะละลายหมดแล้วนะคะ เห็นหญ้าค่ะ เขียวชอุ่มไปเลยนะคะ เริ่มเห็นหญ้าเขียวชอุ่มอีกแล้วค่ะ หวังว่าหิมะจะไม่ตกมาอีกนะคะ หวังแบบนั้นนะคะ ละลายหมดแล้วค่ะหิมะนะคะ แต่อากาศก็ยังหนาวเหมือนเดิมนะคะ นับวันรอนะคะ นับวันรอวันที่ 31 ช่วงกลางคืนนะคะ เผื่อมีการจุดพลุหน้าสนามหญ้าหน้าบ้านเหมือนเดิมนะคะ เหมือนทุกๆปีนะคะ วัยรุ่นจะเดินมาจุดพลุแล้วก็เพื่อนบ้านก็จะมารวมตัวกันตรงสนามหญ้าหน้าบ้านตรงนี้นะคะ หนาวมือสั่น <laughs> ถ้าวันที่ 31 นะคะ มีการรวมตัวหน้าบ้านจุดพลุอีก เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ดูการจุดพลุส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในวันนั้นนะคะ 31 ธันวาคม 2564 นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ หนาวแล้ว <laughs> สั่นแล้ว มือสั่นแล้วจ้า เจอกันใหม่จ้า